ส่วนอีกเหตุหนึ่งก็เป็นอุบัติเหตุระหว่างทางในกรุงเทพเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในพื้นที่เขตสาทรกรุงเทพ คือมีอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยทำเศษหินตกใส่หัว แม่ลูกที่กำลังเนี่ยเขาเรียกว่าขี่รถจักรยานยนต์พากันไปส่งกันที่โรงเรียนนะครับ ตัวลูกสาวเนี่ยถูกเศษหินเนี่ยตกใส่หัวแม่ก็ด้วยนะครับได้รับบาดเจ็บ นางสาวอนัตยาอายุ 36 ปีพร้อมกับผู้เสียหายเนี่ยสามีก็คือนายอนุชาเดินทางไปขอความช่วยเหลือบอกว่าเนี่ย ได้เกิดอุบัติเหตุเศษหินในการก่อสร้างอาคารแห่งหนึ่งย่านถนนจันทร์เขตสาทรกรุงเทพตกใส่หัวขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปส่งลูกที่โรงเรียน ได้รับบาดเจ็บกะโหลกร้าวแต่ได้รับ การเยียวยาเฉพาะค่ารักษาพยาบาลเพียงอย่างเดียววันนี้ไปร้องเพจสายไหมต้องรอดนะครับ คุณอนิตยาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า ปกติใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยขี่รถเนี่ยไปส่งลูกชายที่โรงเรียนทุกวัน ตอนเกิดเหตุหินตกใส่หัว ยังไม่รู้สึกตัวเลยได้ยินเสียงลูกชายบอกว่าแม่หนูไม่ไปโรงเรียนแล้วนะ จากนั้นเนี่ยเลือดไหลนะครับก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ แล้วก็แจ้งไปที่ครูประจำชั้นของลูก แล้วก็มาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับหมอก็ได้พาเธอเนี่ยไปตรวจโดยเข้าเครื่อง CT สแกนพบว่ามีกะโหลกศีรษะมีรอยร้าวครับคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ คือเธอก็บอกว่าเนี่ยดีว่าหินเนี่ยไม่ตกใส่หัวลูกเธอนะ ซึ่งตอนนี้เธอเองก็ยังมีอาการลักษณะขาซ้ายอ่อนแรง แล้วก็เดินไม่ค่อยจะได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลต่อร่างกายในอนาคตหรือไม่เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ผ่านตรงนั้นทุกวัน พอดีว่าวันนั้นก็คือไปส่งลูกชายประมาณ 6:50 ค่ะ ก็พอดีว่าหินหล่นลงมาใส่หัว แล้วก็ ทีเนี้ยก็เลยไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ พอมารู้อีกทีหนึ่งก็คือนั่งอยู่ตรงถนน คือมารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือลูกชายเรียกว่าแม่ บูมไม่ไปโรงเรียนแล้วนะ มันไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวด แต่ว่ารู้สึกว่าเหนื่อยมันอยากนอนอย่างเดียวเลยค่ะ มีเอฟเฟกต์คือเดินไม่ได้ ขาฝั่งซ้ายคืออ่อนแรงค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ คือไม่สามารถใช้ได้ปกติ แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตผลจะเป็นแบบไหนอยากให้เขามาดูแลหนูหน่อย
นะ
เพราะว่าเขาเงียบหายไปเลย ไม่ใช่ว่าเราต้องการที่ได้รับเงินที่จะต้องมารักษาค่าพยาบาล คือ หนูอยากให้เขาถามหนูบ้างว่ารู้สึกยังไง เป็นยังไงบ้าง ขับรถผ่านตรงนั้น คือโดยปกติแล้วอะ
นี่นะครับ
คือผ่านตรงนั้น
ส่วนสามีของคนเจ็บนะครับ
พอดีว่าวันนั้นก็คือไปส่งลูกชาย
บอกนะครับบอกว่า
ประมาณ6 โมง
เรื่องนี้นะครับ ทางอาคารที่กำลังก่อสร้างเนี่ยตอนนี้ทราบว่ามีการนำสแลนเนี่ยมาล้อมเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยอันนี้เขาก็ชดใช้ให้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันได้รับผลกระทบไปอีกยาวแค่ไหนนะครับรวมไปถึงเนี่ยนะครับภรรยาก็ยังต้องเอ็กซเรย์สมองอีกครั้งเนื่องจากมีเศษหินที่ทิ่มอยู่เขาบอกว่าเข้าไปฝังอยู่ในศีรษะเอาออกไม่ได้นะครับก็เลยเดี๋ยวต้องมีการเจรจากับทางเจ้าของตึกเนี่ยที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ คือทีแรกเนี่ย
คนหนึ่งครับ
ตึกที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยทีแรกไม่มีลักษณะเป็นสแลนเลยนะ
ขับรถ ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนดีๆ กะโหลกร้าวเฉยเลย ก้อนหินจากการปฏิบัติงานบนตึก
ในการที่จะ เข้ามาปกคลุมนะครับ
ร่วงมาใส่หัวเขาบนถนน
เศษวัสดุก่อสร้างเนี่ย
นี่คือความปลอดภัยของคนกรุงเทพมหานครนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนะคุณผู้ชมภาพ
นี่นะ
แต่พอหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเพิ่งจะมีสแลนนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้กรุงเทพมหานครปัดความรับผิดชอบไม่ได้
เอาสแลนมาล้อมนะครับ
ในหน้าที่ผู้ที่ออกใบอนุญาตต้องออกอนุญาต
ขณะเดียวกันคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
คนที่หนึ่งเลยคนที่สองก็เจ้าของอาคารนี้นะครับ
จากเพจสายไหมต้องรอดก็บอกว่าเนี่ยฝากไปถึงผู้ว่ากรุงเทพนะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์และผอ.เขตสาทรฝ่ายโยธาเขต
คืออย่างน้อยต้องมาดูก่อนว่าไม่ ผู้เสียหายนะครับก็สั่ง นะครับว่าเหตุเนี่ยเขาขับรถ
นะให้มีการตรวจสอบหน้างานเห็นบอกว่าเนี่ยอยากทราบว่าตอนที่มีการขออนุญาตปรับปรุงอาคารเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการมาตรวจสอบหน้างานก่อนหรือไม่
สำนักงานเนาะ แล้วก็ขับ ลงไปทางถนนนะครับ
ถ้าหากเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาตรวจสอบก็จะมีความผิดด้วยหรือไม่นะครับ แล้วก็อยากให้ทางเจ้าของอาคารดังกล่าวเนี่ยมาดูแลคนเจ็บด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องค่ารักษาพยาบาลก็ควรจะมีจิตสำนึกมากกว่านี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ